ครับผมจะ Channel RL นะ ขณะนี้เป็นการ แข่งขันนับแว้นนับแว้น ในงาน เอส แอล นะครับ Speed Racing นะครับ บังหลีรัตภูมินะฮะ ก็รหัสที่สิบเอ็ดนะครับ สิบหนึ่งนะเป็นสายพานห้าสิบเก้านะเปิดหมวกนะห้าสิบเก้าเปิดหมวกนะฮะ เอฟ ซี มาดูกัน มาดูเวลากันนะฮะแท็ก B นะฮะ
เอแปดสองศูนย์เจ็ดครับ
แปดสามเจ็ด
บี แปดสามเจ็ดศูนย์ครับ
ศูนย์นะครับ แปดสามเจ็ดศูนย์นะครับแท็ก B นะฮะ นี่แบงค์เล็กก็มานะฮะ
เจ็ดเจ็ดแปดหกครับ เจ็ดจุดเจ็ดแปดหก
ใส่เสื้อสีม่วง เอามาดูทีมงานนะ นี่ ช่างชุชนะนะ จังหวัดสงขลาและรุ่นสายพานนะ รีบสั่งการซ่อมนะแล้วก็นี่ บังหมานะชนะนะ บังหมานะสินค้ามือสองนะ
เหลือเวลาอีกยี่สิบนาทีไม่ถึงครับ
อะไรมือสองนะ
สิบห้านาทีสุดท้ายครับ เลดี้ เลดี้ ดูแข่งนั้นเลยเขาเปลี่ยนมาเป็น
เอามาดูครับ Lady Van นะฮะคันนี้หรือเปล่า นี่ครับ Lady Van นะครับคันนี้ รหัสที่สิบเอ็ดนะฮะ อ๋อ เป็นรุ่นนะครับสายพานห้าสิบเก้านะครับก็ Lady Van ไปด้วย เปิดหมวกนะฮะ ดูเวลาครับ เก้าสี่เก้าสองครับเก้าสี่เก้าสองนะฮะ เอามาดูนะครับรุ่นสายพานนะครับ Lady Van นะ ช่างซีตากใบนะ
หมดยังครับบอดี้แวน Junior หมดแล้วยัง
มีไหมครับ Junior น่าจะจบแล้วครับ
บอดี้แวนหมดยังเหลือหนึ่งรันโอเค
ในเวลานะครับไม่เกินสิบแปดนาที
น้องบิวนะครับมันซ่านะฮะ นี่คือ Lady Van นะ สุดยอด อ่ามาดูคันต่อไปนะครับรันต่อไปคันนี้เหมือนกันนะ ผู้หญิงขับนะ Lady Van สอไม้นะ
หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสี่สี่เจ็ดศูนย์เท่าไหร่
มาดูเวลานะ
เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าหนึ่งเก้าห้าครับเก้าหนึ่งเก้าห้ามาดูคันนี้ครับโซนิกนะฮะ ดาครับน้องดาน้องดานะ หาฤทัยนะครับ Lady แวนครับรหัสที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดนะครับ
น้ำอะไรครับน้ำเพราะน้ำเหรอ
Lady Van นะครับรหัสที่ยี่สิบแปดนะฮะ
อันตรายนะผู้หญิงด้วยนะครับ พร้อม ไปเลยครับไม่ขยับแล้วนะครับเวลาเดินแล้วนะครับ
ดูเวลาก็ดูเวลา เก้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเก้าเจ็ดห้านะ
อ่ะ เรียกว่าขยับพลาดไป
นี่มาดู
ก็น้องๆผู้หญิงนะครับ
ก็มาดูรุ่นสายพานอีกนะฮะบางคลิป
ฝากเตือนอีกนิดนึงระวังด้วยนะ ระวังด้วยนะครับ
อันนี้ครับรุ่นสายพานครับบางคลิปนะ บางหมาน อะไรมือสองนะ ก็จะเห็นได้ว่าสับไปสับมานะรถมันน้อยนะใครแข่งตอนไหนก็ได้นะเวลาจะรันไปที่ scoreboard นะทำให้คนถ่ายคลิปถ่ายกัน อยากดูเวลาก็นะครับดูในคลิปแล้วกันนะฮะ เอฟ ซี เรามาดูเวลานะ track B ครับแปดศูนย์สี่ศูนย์นะครับแปดศูนย์สี่ศูนย์นะครับ อ่า อันนี้ก็ Lady Van นะครับหลักที่ยี่สิบแปดนะฮะ Lady Wave Van นะครับ
โอ้เสียใจด้วยคุณไม่ได้ไปต่อ แววไปสี่ครั้งเนี่ยไม่ต้องถามนะครับเวลาหลุดแน่นอน แต่ยังมีเวลา backup เป็นของตัวเองอยู่นะครับ เจ็ดจุดเจ็ดแปดหก จำได้คันนี้ หรือว่าเจ็ดแปดละ ผมก็มั่วไปงั้นแหละ
นี่น้องบิวนะ
ไอตอนแรกว่าจะจำได้แหละพอเห็นเวลาคันหนึ่งเฮ้มันใช่หรือเปล่า
มันซ่านะ
ตอนนี้เหลือเวลาสิบสามนาทีนะครับ อ่าเราจะแข่งรุ่นอะไรต่อครับพี่เอ็ม
สี่ร้อยครับ เค อาร์
นี่ หลักที่สิบเอ็ดนะครับ สายพานห้าเก้าเปิดหมวกนะครับ สายพานห้าเก้านะครับ ช่างชุกชนะนะครับบ่าวคลิปตัวขับนะครับ ก็อย่าลืมช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อนะ เป็นกำลังใจนะครับ เอส แอล Speed Racing ด้วยนะครับ แล้วก็บังหลีรัตภูมินะครับ เอามาดูเวลาเลยนะครับ เอฟ ซี Track B นะฮะ แปดสี่ศูนย์ศูนย์ครับ แปดสี่ศูนย์ศูนย์นะ ก็อย่าลืมอย่าลืมครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อรับเป็นกำลังใจด้วยนะ สนับสนุน Channel L ฝั่ง YouTube เพจ Facebook ด้วยนะคนไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปนะฮะขอบคุณที่ติดตามนะฮะ เอฟ ซี นี่ฮะ ก็เข้าซองนะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่หมดแล้วนะ เอฟ ซี พามาดูกระต่ายนะสิบแปดบวกนะครับ เอาคนนู้นด้วยคนนู้นด้วย